คืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่จากเว็บไซต์ thailandstack.com โซเชียลจับโปะ๊ะแม่น้องชมพู่โกหกได้เต็มปากเรื่องพ่อน้องชมพู่จากกรณีที่น้องชมพู่อายุ3าขวบเหตุเกิดที่บ้านกกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่11พฤษภาคม กระทั่งพบน้องกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน5กิโลเมตรขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหาดินเอแฝงแต่ผ่านไปเดือนกว่าแล้วก็ยังไม่สามารถคลี่คลายคดีได้ล่าสุดวันที่10ก,ก,กรกฎาคมในโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ภาพเอกสารฉบับหนึ่งระบุชื่อในอนามัยวงศีชาอาชีพทำไร่การศึกษาเรียนสูงสุดชั้น ม 6. อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นางสาวิตรีแม่ของนนทชมพู่เคยออกมาพูดว่าสาเหตุที่ไม่ให้รายละเอียดกับสามีเพราะสามีไม่ได้เรียนหนังสือกลัวว่าจะไปพูดกับนักข่าวคลาดเคลื่อนโดยความคืบหน้าล่าสุดแม่อนาไม่เครียดเห็นหน้าหมองออกสื่อเชื่อไม่ทำารชมพู่พยานขอถอนตัว จากกรณีเมื่อวันที่8ก,กรกฎาคามที่ผ่านมานายอนามัยพ่อของนนชมพู่ให้สัมภาษณ์โดยเบื้องต้นได้ชี้แจงว่าพ่อไม่เคยรู้เลยว่ามีคนเห็นพ่อสคนที่ออกมาบอกว่าจะเป็นพยานให้พ่อโดยนางอยู่เวลาที่พบพ่อหนนชมพู่เวลา8าิกา30นาทีที่นาส่วนนายธนกฤษเวลาที่พบ9นาิกา22นาทีถนนมานกกกกอกและนางมินเวลาที่พบ สิบนาฬิกาที่นานายแสงโตไม่พบพ่อชมพู่เดือวันที่12กรกฎาคมทีมข่าวลงพื้นที่หมู่บ้านมะนาวอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารไปพูดคุยกับนางทองศิล วงสีชาอายุ56ปีญาของน้องชมพู่เปิดเผยว่าตั้งแต่เกิดเรื่องในอนามัยก็ไม่เคยมาหาหรือมาเล่าอะไรให้ฟังเลยซึ่งช่วงหลังที่โซเชียลตั้งข้อสังเกตว่านายนามัยจะเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ตนก็มีความมั่นใจมากๆว่าลูกชายไม่ใช่คนฆ่าน้องชมพู่เพราะคนเลี้ยงลูกชายมาตั้งแต่เด็กๆรู้จักให้ใส่เขาดี เป็นคนที่ใส่เงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรและเรื่องที่โซเชียลตั้งประเด็นว่าน้องชมพู่ทำหนูพุกตายทำให้แนนานาไมายตีลูกจนตายตนก็ไม่เชื่อเพราะเท่าที่ผ่านมาแนนานามมยนั้นไม่เคยทุบตีน้องชมพู่เลยและรักน้องชมพู่มากๆ นางทองศิลกล่าวอีกว่าสำหรับแพทย์ที่ผ่าพิสูจน์ว่านอนชมพู่อดอาหารตายและเดินหลงไปด้วยตัวเองตนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่เด็กสามขวบจะเดินไปถึงบนภูเขาที่สูงขนาดนั้นแต่ถ้าวันหนึ่งตำรวจสรุปคดีว่านอนชมพู่เดินหลงป่าแล้วตายเองตนก็จะยอมรับการทำงานของตำรวจ แต่ในใจลึกๆตนก็ยังคงเชื่อว่าคดีนี้จะต้องมีคนร้ายเป็นคนอุ้มน้องชมพู่ขึ้นไปซึ่งตนก็ยอมรับว่ารู้สึกกังวลและส่งสารพ่อแม่ของน้องชมพู่อย่างไรก็ตามตนกลัวว่านายนามัยจะเครียดหลังถูกโซเชียลโจมตีเพราะตนเห็นลูกชายผ่านโทรทัศน์หน้าตาเขาก็ไม่มีความสดชื่นเลยสุดท้ายตนอยากให้คนร้ายมามอบตัวเพราะคดีจะได้จบ สงสารครอบครัวของน้องชมพู่มากๆทีมข่าวได้พูดคุยกับนางมินนามสมมุติคนเลี้ยงควายที่เห็นพ่อน้องจมพู่ในวันที่11พฤษภาคมโดยนางมินเล่าว่าในวันดังกล่าวตนไม่ทราบเวลาที่แน่ชัดแต่คาดว่าช่วงเวลาระหว่าง 9นาฬิกาถึง10นาฬิกาตนเลี้ยงควายอยู่ที่ทุ่งนาห่างจากนาใหญ่อุ่นประมาณ700เมตรขณะนั้นเห็นพ่อนอนชมพู่ขับรถไถสีส้มกำลังไถนาใหญ่อุ่นอยู่ซึ่งตนจำไม่ได้ว่าพ่อนอนชมพู่แต่งกายอย่างไรเพราะเวลาผ่านมานานแล้วท้งนี้ตนเห็นพ่อนอนชมพู่แค่ครั้งเดียวไม่ทราบว่ากลับบ้านตอนไหนเพราะมัวแต่ดูควายกินหญ้า ส่วนกรณีที่พ่อนนอท์ชมพู่ระบุว่าตนสามารถเป็นพยานได้นั้นตนยืนยันว่าไม่พร้อมเป็นพยานให้ใครเพราะไม่ทราบรายละเอียดเชิงลึกเป็นอย่างไรแต่พร้อมให้ข้อมูลในเรื่องเวลาและข้อที่จริงตามที่เห็นอย่างไรก็ตามเมื่อทีมข่าวสรุปว่าใครจะเป็นพยานให้พ่อนนอท์ชมพู่บ้างปรากฏข้อมูลดังนี้โดยจะมีเพียงนางอยู่และนายสมบัติ รวมสองคนเท่านั้นที่ยังยืนยันว่าจะเป็นพยานให้พ่อนอนชมพู่ในคดีดังกล่าวทัวนลงนะแต่คดีน้องชมพู่ไายสดรู้พิกัดตายเสียงคนโทรเข้าปริศนา ความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตอย่างปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟบริเวณหมู่บ้านกกกอกจังหวัดมุกดาหารและเจ้าหน้าที่ญาติพบศพน้องชมพู่เมื่อวันที่14พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยล่าสุดวันที่13กรกฎาคมน,นายนรินหรือนาแต่น้าของน้องชมพู่ตกเป็นประเด็นในโลกออนไลน์เมื่อชาวเน็ตย้อนดูคลิปวันไลฟ์สดที่เจอน้องชมพู่โดยช่วงหนึ่งมีการพูดว่าคนที่พาน้องไปได้ยินเสียง หอก็จุดจุดจากนั้นได้เปลี่ยนไปพูดอย่างอื่นนอกจากนี้ระหว่างที่นาแต่ได้ร้า์สดมีคนโทรเข้ามาพูดเป็นภาษาสารว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนะแต่มันมีปัญหาเพราะหอขึ้นบินได้ยินเสียงฮอเขาเลยกลัวส่วนประเด็นที่ยังคาใจในสังคมคือเมื่อพฤษภาคมทีมค้นหาและชาวบ้านขึ้นไปที่จุดหารองเทาง้านอนชมพู่แล้วน,นายนรินรลฟ์สดอยู่ที่บ้านโดยคำพูดในไลฟ์สด เหมือนรู้ว่าจุดที่เจอศพน้องจะพูดนั้นอยู่ห่างจากบ้านกี่กิโลเมตรทั้งที่ยายตุน่นผู้ที่พบรองเท้าของเด็กไม่ได้บอกว่าอยู่ห่างกี่กิโลเมตรซึ่งล่าสุดป้าตุนได้เผยจุดเจอรองเท้าของน้องชมพู่บนเขายังไงก็ไม่มีใครเห็นยันเด็กไม่มีทางจะขึ้นเองได้โดยความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา14นาฬิกาของวันที่13กรกฎาคมผู้สื่อข,ข่าวได้เดินทางไปสอบถาม นางตุนมาพรมงอยหรือตุนอายุ63ปีผู้พบรองเท้าของน้องจะพูดเป็นคนแรกเปิดเผยว่าปกติตนมักจะขึ้นไปเก็บผักหวานบริเวณเขาโพลเหล็กไฟเป็นประจำอยู่แล้วโดยในวันที่14พฤษภาคมตนก็ขึ้นไปเก็บผักหวานตามปกติซึ่งตนจำเวลาไม่ได้แน่นอนโดยมีสามีไปส่งที่ดีนเขาก่อนที่ตนจะขึ้นไปเก็บผักหวานคนเดียว ในระหว่างที่ตนขึ้นไปถึงเขาชั้นที่สองถ้าขึ้นฝั่งโรงเรียนกอกๆแต่เป็นฝั่งบ้านแม่นอนจมพู่รองเท้าจะเป็นเขาชั้นที่สซึ่งทางขึ้นเขานั้นมีความยากลำบากตนไม่เชื่อว่าเด็กสามขวบจะขึ้นไปเองได้มันเหนื่อยขณะดเด็กอายุเจ็ดขวบยังขึ้นไปลำบาก หรือจะมีคนพาขึ้นไปก็ลำบากมากแต่ถ้าเด็กสามขวบดื้อจริงๆก็สามารถขึ้นไปได้ต้นถามหน่อยว่าจะขึ้นไปทำไมข้างบนมีอะไรให้เล่นมีแต่ยุง นางตนมาเปิดเผยว่าในระหว่างที่ตนกำลังเก็บผักหวานก็พบรองเท้าของเด็กจึงหยิบขึ้นมาดูเพราะสวยดีตนแรกก็ว่าจะเอามาฝากเด็กแถวบ้านซึ่งตนก็ยังสงสัยว่าเอารองเท้ามาทิ้งทำไมยังดีๆอยู่เลยแต่ก็ไม่ได้เอาลงมาด้วยจึงหยิบมาวางไว้จุดที่มองเห็นง่ายถ้าทิ้งไว้ที่เดิมคงไม่มีใครหาเจอ ก่อนที่ตนจะเก็บผักหวานไปเรื่อยๆจนลงมาที่เตีนเขาก็ใกล้ค่ำแล้วตนจึงได้มาบอกคนที่อยู่ข้างล่างว่าเจอรองเท้าเด็กนะผู้ใหญ่ขึ้นไปมีแต่หลงทิศหลงทางที่ตนชํานาญเพราะขึ้นไปเก็บผักหวานเป็นประจำแต่ถ้าคนขึ้นไปข้างบนก็จะมองเห็นบ้านเห็นวัด รวมทั้งยังได้ยินเสียงคนข้างล่างถ้าหากคุยกันก็จะสามารถเดินตามเสียงหรือเดินมาตามทางที่มีบ้านวัดได้อย่างแน่นอนของคดีน้องชมพู่จากเว็บไซต์ thailandstack.com เผยสาเหตุที่พ่อแม่น้องชมพู่กุมความลับไว้ไม่ยอมเปิดปากบอกตำรวจ จากกรณีที่การหายตัวไปยังเป็นปริศนาของน้องชมพู่อายุ3ขวบซึ่งหายออกจากบ้านพักที่บ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่11พฤษภาคมและมาพบร่างของน้องวันที่14พฤษภาคมบริเวณภูเหล็กไฟห่างจากบ้านพักประมาณ3กิโลเมตรและจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนไรายได้ ล่าสุดวันที่13กรกฎาคม Facebook ชื่อดังที่ติดตามสืบสวนเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ได้มีการออกมาเผยข้อมูลโดยเผยว่าเป็นข้อมูลจากสายสืบระบ,บุดังนี้ไม่เคยกระตือรือร้นเพื่อลูกเลยสองคนนี้รู้อยู่ในใจแต่กลุ่มความลับไว้ไม่ยอมเปิดปากบอกตำรวจเพราะกลัวดวนสั่งเก็บทั้งครอบครัวครับ คนที่ทำเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารมีเรื่องติดหนี้อะไรกันสักอย่างจากที่ใส่ผมที่เข้าไปสืบเล่นเกี่ยวเรื่องเคสน้องชมพู่ชาวบ้านบอกว่าครอบครัวพวกเขา,เร,า,เร,า,ขารู้ดีแต่ชาวบ้านไม่กล้าเล่นด้วยไม่กล้าบอกเพราะกลัวอิทธิพลมืดซึ่งความคืบหน้าล่าสุดลุงพลท้อทำดีไรค่าขอย้ายพ้นหมู่บ้านทดสอบถ่าอุ้มเด็ก ถึงจุดนัดพบช้ากว่านี้เมื่อวันที่12กรกฎาคมนายชัยพลวิพาลุงน้องจะพู่กล่าวว่าขณะนี้ตนไม่เครียดอะไรเขาสงสัยอะไรตนก็ทำให้หมดแล้วตนปรงมาตั้งแต่ที่โกนหัวตอนนี้มั่นใจมากว่าจะไม่ถูกออกไหมจับมันมีบางอย่างทำให้รู้สึกว่าไหมจับจะไม่ออกที่ตน จากที่ก่อนหน้านี้กังวลเรื่องดินเอในรถกระบะและเอากระเป๋าที่ตนสะพายขึ้นเขาไปทําให้ตนกังวลหากมีการนําดินเอดังกล่าวม,มาเทียบเคียงมันต้องมีดินเอตนแน่นอนเป็นใครก็ต้องตกใจทําให้ตนต้องระแวงส่วนที่อยากบวชตลอดชีวิตตนคิดว่าสังคมนี้ไม่น่าอยู่ ซึ่งตนยังมีห่วงคือครอบครัวตนเชื่อว่าพ่อคงไม่ห้ามหากตนจะย้ายหนีไปจากหมู่บ้านนี้ตนทำเรื่องดีๆแต่ห่วงแค่ว่าลูกกับภรรยาจะอยู่อย่างไรใครจะดูแลหากมีคนดูแลตนก็อยากจะบวชตลอดชีวิตเพราะคนเราทำดีไม่ได้ดีและขิดชีวิตตนคงต้องไปทางนี้ส่วนที่พ่อแม่มาเมื่อวาน เพราะแม่อยากให้ตนกลับไปอยู่บ้านเกิดเพราะเห็นตนทำดีมาตลอดแต่กลับต้องมาถูกสงสัยไม่รู้ความดีที่ทำมามันหายไปไหนตนก็บอกว่ากลับยังไม่ได้เพราะตนไม่ใช่คนหนีปัญหาหากตนยอมไปกับแม่ตั้งแต่เมื่อวานตนคงต้องถูกจับเพราะตนไม่จัดการปัญหาให้เสร็จ ตำรวจคงมองว่าตนมีพิรุธตอนนี้มีแนวคิดว่าหากจบคดีนี้ตอนอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่นซึ่งคุยกับป้าแตนแล้วแต่ต้องให้ป้าแตนทำใจเสียก่อนเนื่องจากครอบครัวที่ป้าแตนรักอยู่ที่นี่ตอนนี้ยังห0 5สหที่ตอนอยากย้ายเพราะตนทำดีไม่ได้ดีเปรียบเหมือนคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก ทีมข่าวได้เดินทางทดสอบในป่ายางตรงข้ามบ้านลุงพลซึ่งลองทดสอบเดินจากป่ายางไปยังบ้านน้องชมพู่ทีมข่าวถ่ายทำแบบลองเทคไม่มีการหยุดบันทึกและทีมข่าวใช้วิธีเดินตัดป่ามันของชาวบ้านส่วนกระทั่งไปทะลุสวนมันของนางขวัญใจจากนั้นเดินขึ้นมาที่เส้นทางจุดที่เจอรอยรองเท้าตามคำให้การของยายจำลอง ระหว่างทางไม่พบอุปสรรคอะไรสามารถเดินได้ตามปกติจากนั้นทีมข่าวก็เดินตามทางส่วนกระทั่งไปทะลุที่ตรงข้ามบ้านน้องชมพู่และออกไปที่หน้าบ้านน้าจุไรพรจุดสุดท้ายที่ชมพู่หายตัวทั้งหมดใช้เวลา6นาที4 3วินาทีระยะทาง350เมตรทีมข่าวยังทดสอบอุ้มกระสอบหนัก12กิโลกรัมห่างอุ้มน้องชมพู่จากเส้นทางป่าย,ยางพารา ไปทางสวนมันสำปะหลังจากนั้นเดินเลาะมาทางบ้านลุงพลจะสามารถทําได้หรือไม่ทีมข่าวเริ่มเดินทางจากหน้าบ้านนาจุไลยพรจากนั้นได้เดินเลาะป่ามันสำปะหลังซึ่งสภาพรบกกว่าวันที่เกิดเหตุและจะมีเสียงม้าเห่าจากบ้านพ่อแบมไล่เห่าอยู่นานจนพ่อแบมเดินออกมาดูแต่ห่างเดินไปได้โดยไม่มีคนเห็นจริงก็จะสามารถทะลุออกเส้นทางนี้จนออกไปฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพลได้รวมใช้เวลาแปด 4 8นาทีนอกจากนี้ทีมข่าวยังได้ทดสอบการขับรถมาจากบ้านลุงพลด้วยความเร็วที่สามารถทําได้สูงสุดซึ่งช่วงถนนในหมู่บ้านขับมาได้ราว50กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นเลี้ยวเข้าซุ้มวัดก่อนจะขึ้นไปที่วัดเส้นทางเดียวที่ ไปกับลุงพลโดยเมื่อเข้ามาในวัดใช้ความเร็วได้ราว20กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนื่องจากถนนเริ่มเป็นทางลูกรังโดยใช้เวลารวม4.34นาทีทีมข่าวไม่ได้จอดแวะทักทายตามที่ลุงให้การอย่างไรก็ตามสมมติฐานนักข่าวอุ้มเด็กสรุปได้ดังนี้หากเดินตัวเปล่าจากบ้านนายชัยพลไปที่บ้านนองชมพูจะใช้เวลา6.43นาทีและหาก เดินแบกกระสอบ12กิโลกร,รัมจะใช้เวลา8.48นาทีและหากขับรถไปวดัดภูผาแอกจะใช้เวลา4.34นาทีรวมแล้วเป็นเวลา20.05นาที